สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดู YouTube บน iOS 14 นะครับ เราไม่สามารถที่จะดู YouTube ผ่าน ตัวหน้าหลักได้นะครับ เราต้องเข้า Safari ก่อนนะครับ แล้วพิมพ์คำไปคำว่า YouTube ครับ แล้วก็กดตรง AA ครับ เห็นคำว่าขอเป็นเว็บไซต์สำหรับเดสก์ท็อปนะครับ กดเข้าไป พอเรากดเข้าไปเสร็จ ก็มาตรงหน้ามันจะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็กดอันที่2ครับ YouTube แล้วมันจะขึ้นคำว่า เปิด หน้านี้ YouTube ใช่หรือไม่กดยกเลิกนะครับ พอเรากดยกเลิกเสร็จ มันจะเป็นหน้าแบบนี้ แล้วเราก็ลองเลือกวิดีโอใดวิดีโอหนึ่งครับ กดเข้าไป พอเรากดเข้าไปปุ๊บเราก็จะสามารถขยายจอได้ พอขยายจอได้มันจะมีตรงข้างๆกากบาทเหมือนมีการย่อนะครับ แล้วก็กดไป มันก็จะสามารถย่อขนาดได้นะครับ แล้วเราก็ลองกดออก กดปุ่ม Home ออกนี่ มันก็จะสามารถที่เราจะเล่น Facebook เล่น YouTube เล่นอะไรได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ลองทำดูนะครับ วิดีโอง่ายๆนะครับ ขอบคุณมากครับ